สวัสดีครับ พบพ้อกับ chanchaonchim อีกแล้วครับพี่น้องมื้อนี้เป็นข้าวเที่ยงเด้อพี่น้องเด้อ โอ้มื้อนี้ถึงฝนถึงหนาวเลยพี่น้องเอ้ย ลุยฝนมาครับถอดเสื้อนอกออก หนาวแล้วก็ฝนพี่น้องฝนลิ้น เอามื้อนี้ก็ได้แนวกินแซ่บๆมาฝากมาต้อนกันคือเก่าพี่น้องมื้อนี้เป็นหมกหน่อไม้ใส่ไก่เด้อพี่น้องเด้อ ห่อใบตองนึ่งแบบบ้านเฮาเลยพี่น้อง รับรองได้หอมเครื่องแกงนัวปลาร้าหอมผักชีลาวผักอีตู่ลาว จัดเต็มอีกคือเก่าพี่น้อง เอา น้ำลายไหลละ บ่หลายอย่าห่างพี่น้อง มาเด้อกินข้าวพี่น้องเอ้ย ข้าวเหนียวฮ้อนๆ หนึ่งแล้วใหม่ๆมาพี่น้องมา คุยคำใหญ่ๆ หอม แซ่บ อืมพี่น้อง เบิ่ง คำใหญ่ๆเลยครับ อืมลูกโดดจวดขนาด บางเที่ยคุยก็บ่สะใจเด้พี่น้อง สดเอาเลย ใส่ลูกโดดเข้าไปพร้อม อืม ถ้าหนาวอากาศก็พอแห้งพี่น้องเกาหลี มาฝนตกตืมอีก ต้นไม้นี่ทิ้งใบเบิดแล้วพี่น้องเหลือแต่กลาง มื้อนี้เปิดมาสามหมกแล้วพี่น้อง อีกสองหมกนี่เอามาเตรียมไว้เพื่อ เพื่อแซ่บเพื่อ เพื่อกินได้หลาย อืม แซ่บนัว เนื้อไก่นิ่ม แซ่บไปแบบพี่น้องใส่หมูสามชั้นก็แซ่บไปแบบนึง มื้อนี้เราใส่เนื้อไก่ เลาะกระดูกออกพี่น้อง กินง่าย ผมเอาผักกาดขาวฮ้องลางเด้อพี่น้องบ่มีใบยออยู่เกาหลี คันมีใบยอคืออย่างบ้านเรานี่โอ้ยเข้ากันคัก แต่ผักกาดขาวก็แซ่บพี่น้อง ผักกาดขาวเอาฮ้องลางแล้วมันได้เปื่อยใส่กันเพิ่มความหวาน เอาอีกยังหมกเนาะพี่น้องเนาะ ทรงแซ่บๆ อืม เผ็ดทั้งลูกโดดอยู่หั่น <laughs> มาเสริมลูกโดดเกาหลีอีกพี่น้อง เนื้อไก่กับหน่อไม้เข้าไป คำใหญ่ๆ ลูกโดด พริกแดงจินดาไทย ตุ๋ยคำใหญ่ๆ โอ้ย หล่นซ้อนพี่น้อง <coughs> หล่นซ้อนดีดเข้าตา เนื้อไก่นุ่มๆเข้าเครื่องดีพี่น้อง เมนูข้าวเบิดกล่อง โอ้ย อย่างแซ่บอย่างจวดเลยพี่น้องเอ้ยแซ่บนัวหอม ข้าวเบิดกล่องอีหลีพี่น้องเอ้ยเอ้า จั่งใดก็ขอขอบคุณขอบคุณนะครับสำหรับการรับชม อย่าลืมเข้ามาพูดคุยทักทายเป็นกำลังใจกัน กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ครับ มีกับข้าวกับน้ำมาฝากมาต้อนกันซุมื้อมื้อนี้ขอตัวไปแล้วครับ แซ่บเสย